ชื่นใจนะครับก็มาเยี่ยมการแสดงของชุมชนนะครับสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของชุมชนไม่ว่าจะเป็นผ้าเงี้ยงนางดำนะครับแล้วก็ของที่ชาวบ้าน หมู่สี่นะครับนนค่าบ้านเรานะครับนำมาจำหน่ายนะครับพร้อมด้วยท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะครับท่านไพฑูรย์ มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินนะครับก็มาเยี่ยมบูธนะครับการแสดงสินค้านะครับของชุมชนนะครับ
ใส่เพชรใส่พลอยใส่แหวนได้นะคะฝากให้คุณนายได้นะคะ อันนี้ก็เพาะไปเรื่อยเปื่อย อำเภอมาไม่ทันขนม ชอบม่วงชอบม่วง
พ่อปลูกเอง สวนที่ไหนครับ อ๋อนี่มีแพ็กเกจด้วย อ๋อ
เดินนะครับเข้าไปอยู่ในโซนนะ ผู้ใหญ่สายแค่ขนานกลางนะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ
กะลานี่มันหมายถึงอะไรเนี่ย
คนเก็บ มันมีราคา บอนไซค่ะบอนไซมะพร้าวค่ะ
มันมีลูกให้เราไหม
ไม่รู้ค่ะมันเหมือนเครื่องแบบที่เขาแต่งให้ประดับประดับอะไรอ่ะบอนไซมะพร้าวค่ะ
มันก็จะอยู่ได้หลายปีนะ ก็อยู่ได้4-5 ปีอยู่ได้เป็น10 ปีก็มี
สวยงามไม่เฉย
ครับสวยงาม เหมือนตัดต่อให้มัน
คนอะไรไหม
ก็ เหมือนเขาตัดแต่งให้เหมือนบอนไซต้นไม้อื่นนะครับ
ถามยัง
ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นศูนย์เย็บผ้านะคะตรงนี้นะคะ
เย็บผ้าเย็บกางเกงตัดพังเงี้ยงนางดำที่นี่เขาตัดครับศูนย์นี่นะครับของผู้ใหญ่นี่นะครับ
แย่งกันดำก็ตัดได้
จากไหน
ก็มี นายจ้างมาจ้างเย็บ แต่ถ้ามีใครมา รับตัดมาสั่งก็ ตัดค่ะ
นายส่วนมากจะเป็นรับตัดพังเงี้ยงนางดำที่นี่นะครับ
ของผมนี่ก็ตัดศูนย์นี้แหละครับ หมายถึงตัดเป็นชุดเลย
ค่ะ
เอาผ้ามาตัด มีช่างออกแบบ
ก็ออกแบบมาค่ะ
ได้ทุกอย่างแล้วแต่เราสั่งอย่างนี้แหละอย่างนี้ตัดได้ไหม
ได้
ตัดที่สวยกันนี่
โอ้ช่างอยู่นั่นเลยเรียกคนเขียนต้นช่างแล้ว
อยู่ที่ไม้แขวน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้เอาเศษพังเงี้ยงใช่ไหม
ไปนั่ง
พังเงี้ยงเศษพังเงี้ยงที่ว่าตัดเหลือนะครับท่าน ไอ้ที่เป็นปลาย
ถือถ่ายรูปเลย
ผู้ใหญ่ present หน่อยผู้ใหญ่ <laughs> ครับเป็นกลุ่มสมาชีพนนค่าบ้านเหล่านะครับกลุ่มนี้เขาจะตัดผ้าทุกอย่างนะครับตามที่นายจ้างจ้างนะครับหรือว่า ประจำก็คือพระเงี้ยงนางดำนะครับจะทำที่นี่นะครับ
หลายกลุ่ม
มีหลายกลุ่มค่ะ มี เย็บผ้า
ที่ว่าเอาแปลงสาธารณะ
ผักแปลงนี้นะครับ ที่ว่าเป็นศูนย์ของบ้านโนนค่าบ้านเรานะครับ
เราจ้างเราเป็นชิ้นละ20 30 บาทอะไรเงี้ย
ก็เป็นโหลค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่
โหลละ30
3 บาท
แล้ว
เรามีหน้าที่มาเดินจ่าย
ก็เหนื่อยเหมือนกันเข้าไปหมด
วันหนึ่งได้กี่ ได้เยอะไหม
วัน5 โลต่อคน ก็ไม่กี่บาท โลละ30 บาท 5 โลก็150
อันนี้นะครับคุณจะ
เลี้ยงหลานไปด้วยเฝ้าบ้านไปด้วย
นายนี่คนดูแลผักครับนี่คนดูแลผัก อันนี้คนดูแล
พ่อนี่ไปไหนอะพ่อ เยอะที่นี่ครับ เจอพ่อคนนี้
ครับ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านเหล่าโนนค่าหมู่ 4นะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายนะครับ วันนี้ก็มอบให้นายเป็นที่ระลึกนะครับ ผักปลอดสารพิษ